กลับบ้านเรารักรออยู่
ร่วมกลับบ้านโดยภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
วัตถุดิบพร้อมคนกินก็พร้อม ถึงเวลาของอาหารกลางวันกันแล้ว งานนี้พี่เมฆให้มือดีในการทำครัวของบ้าน มาลงมือทำอาหารใน3พิธีกรของเรากินด้วยตัวเอง ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครป้านีแม่บ้านคู่ใจของพี่เมฆนั่นเอง
ป้านี
แม่บ้าน
ป้านีเป็นคนใต้หรือเปล่า
ต้องมาทะลวงมา
ไม่ใช่ใต้ค่ะ
ป้านีไม่ใช่คนใต้ แต่ว่าป้านีทำอาหารใต้เป็น
ค่ะ
ทำไมทำเป็นคะ
ก็ ไปเรียนเอาจาก Google ค่ะ
โอ้โห ป้านีเรียนจาก Google
คือ
แป๊บนึงนะ แล้ว
คุณน่ะเข้าคุณมุดเข้ามาดิคุณมุดมาสิ เอาตัวรอด
หรือไง
คุณมุดเข้ามาสิ
คือพิธีกรนะครับคุณจะบ้าหรือไงเนี่ย นี่ก็ยืนขวางทางผมอยู่นั่นแหละฮะ
คุณไม่มีที่คุณยืนนี่แป๊บ
ไปยืนห้องน้ำยืนห้องน้ำ
ใช่ ในห้องน้ำนี่แหละมันบอกกับผม ผมคือพิธีกร
เดี๋ยวผมบอกก่อนผมบอกนิดนึงว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผม ป้านีเนี่ยเดือนละ 8,000 ตอนนี้10,000 กว่าบาท ถ้าป้านีทำคอมพิวเตอร์เป็นเพิ่มให้อีก1,000
option เสริม
เป็น10,000พอป้านีทำแกงเหลืองเป็นแกงใต้แกงปลาเป็นเพิ่มอีก 2,000 ตอนนี้ป้านี 12,000 ตอนนี้เป็น 14,000
จริงค่ะจริง
เดี๋ยว
จริง
น้องนี่ลองถามนิดนึง
เรื่องจริง
จากที่ทำอาหารใต้ไม่เป็นก็ทำเป็น
ทำเป็น
เพื่อเงิน
เพื่อเงิน ป้านีอยู่กับพี่เมฆกี่ปี
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีดูแลทุกอย่างพี่เมฆบอกว่าป้านีรู้ทุกซอกทุกมุมอะไรเก็บไว้ตรงไหนป้านีรู้หมด
เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลย
เจ้าของบ้านเพราะว่าป้านีเป็นคนเก็บเรียบเลย
เพราะเขาเป็นคนเก็บ ผมไม่รู้บางทีจะหาอะไรปั๊บบางทีเขากลับบ้านไปต่างจังหวัดโทรตามบอกเฮ้ยของอยู่ไหนอะไรยังไงต้องโทรหาต้องโทรตาม
เป็นเจ้านาย
เพราะอะไรฮะถึงอยู่พี่เมฆ10 กว่าปีครับผม
ไม่จู้จี้
แต่เมื่อกี้บอกว่าดุนะ
ไม่จริงแล้วมั้ง
ไม่ดุจริงแต่คือไม่จู้จี้เรื่องงานคือเรามีหน้าที่ของเรา พี่เขาก็ไม่ได้มาแบบก้าวก่าย ไม่ก้าวก่าย แล้วก็แบบ
คือพูดชัดเจนแต่ว่าไม่มาแบบทำหรือยังนู่นไม่จุกจิกแบบนั้นแค่บอกรักเจ้านาย
รักเจ้านายคนนี้ไหม
โอ้ยรักสิคะ
อยู่มา10 กว่าปี
ความลับอะไรเนี่ยเป็นคนเคลียร์หมด
งานเข้าแล้วครับพี่เมฆมีความลับแอบซ่อนอยู่ด้วย งานนี้พิธีกรของเราอยากรู้มากๆเลยแอบพี่เมฆไปถามป้านีแม่บ้านสักหน่อยป้านีครับเรื่องราวความลับของพี่เมฆเนี่ยมันคืออะไร
เมื่อก่อนเป็นโสดเนาะ
ใครโสดคะ
พี่เมฆโสดพี่โสด เมื่อก่อนพี่เมฆโสด ก็เช้ามาป้านีก็จะขี่รถเครื่องเข้ามาบ้าน
ไม่ได้นอนที่นี่ใช่ไหม
ไม่ได้พักนี่ค่ะก็วันไหนที่พี่แกอยู่เราก็จะรู้เลย พอเลี้ยวโค้งเข้ามามีรถจอด2 คันใช่ละ
ใช่ละ
วันนี้
มีสาวอยู่
มีสาวมา
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
แล้วก็
ป้านีก็เข้ามาในบ้านปกติ
เข้าปกติเพราะว่าแกใช้แค่ห้องเดียวค่ะห้องข้างบนห้องเดียว
อ๋อเพราะว่าเขาไม่ใช้ห้องอื่นอยู่แล้ว
ใช่เขาแล้วเวลาเขาจะทานอะไรเขาก็จะออกข้างนอกเลยแล้วก็กลับเลยไม่อยู่
เราได้เจอบ้างไหมสาว
ๆก็มีส่วนน้อยที่ได้เจอ
เนาะ
บางทีก็มาแบบมืดๆเช้ามืดเขาก็กลับ
เพราะว่าป้านีมาแบบมาสายๆหน่อยละ
ประมาณ8 โมงค่ะงานป้านี8 โมง
ที่บ้านมีความลับเยอะเปล่า
อะไรฮะ
มี
ไม่มี
เสียงสูง
ชีวิตนี้บอกเลยว่ารักลูกรักเมียมาก
นี่ดูพูดดิ
จริงๆครับ
คนเดียว
3 ทุ่มฮะต้องรีบกลับเข้าบ้านแล้วครับผม จริงครับผมจริงครับผมอะไรฮะ
4 ทุ่มออก
จับมือ
เฮ้ยป้านีทำไมรู้ เขารู้อยู่แล้วแน่เลยใช่ไหม
มุกตลกครับ
อยู่กับหนุ่มโสดมาก่อนเหมือนกันอย่างเงี้ย
แอบเมาเจ้านายซะหมดเปลือกเลยนะครับป้านีงานนี้ไม่รู้ว่าพี่เมฆของเราจะแก้ตัวยังไงเราลองไปฟังความจากฝ่ายจำเลยของเราบ้างดีกว่าพี่เมฆครับจะแก้ตัวยังไงเนี่ย
เมื่อกี้นี้ เราไปแอบเมาส์กับ ข้างในครัวมาแล้วนะฮะก็ทราบมาพอสมควรนะสรรพคุณข้างขวดของเราเนี่ย
สรรพคุณข้างขวด
ก็เยอะอยู่นะ
ไม่แต่จริงๆต้องบอกว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าพี่เมฆแต่งงานมีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยไปเจอกันได้ยังไงคะสองคน
ก็ ตอนแรกก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผมของเขาเนี่ยแหละ
ทำไมไปคุยกันเรื่องเส้นผมอะคะ
เอทำธุรกิจเกี่ยวกับเส้นผมเมื่อก่อนนี้แล้วก็เขาก็โทรปรึกษาเหมือนกับ
ส่งข้อความมา
แล้วก็เห็นรูปแล้วแหละแต่ว่ารูปเราแค่คุ้นๆแต่เราก็ไม่ได้ไปแบบโฟกัสเรื่องรูปเขาเพราะเราก็คุยเรื่องธุรกิจก่อนก็คุยอย่างเงี้ยมา6 เดือน
เห็นรูปแล้วก็มีชื่อแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่รู้
ชื่ออินดี้ค่ะ
ทำไมใช้ชื่ออินดี้อะคะ
ใช้ชื่ออินดี้
เห็นไหมเราเนี่ยร้ายนะเดี๋ยวก่อนอ่ะเล่าต่อ
ใช้ชื่ออินดี้แล้วเราก็แบบไม่ได้สนใจไงเราก็เลยอ๋อเรียกอินดี้
สวัสดีครับคุณอินดี้
เรียกอินดี้มาตลอดจนกระทั่งวันที่แบบว่าเขาไปขอแล้วอะถึงได้รู้คือก่อนเขาไปขอถึงเพิ่งรู้ว่าเป็นวินัยไกรบุตร
เอาแล้วยังไงอะ
ไปขออะไรครับผม
ขอแต่งงาน
อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยวนะพี่คบกันเป็นแฟนกี่ปีนานไหม
คบเป็นแฟนเนี่ยประมาณ ปีหนึ่ง
แล้วเจอกันครั้งแรกเขาขอจีบยังไงครับ
เขาก็บอกว่าขอจีบนะ
เอาพูดตรงๆเลย
ห้วนๆเลย
ยังไงเนี่ยจริงเหรอจริงเนี่ย
อย่ามานมนะ
แล้วคุณพี่ตอบว่าไงครับผม
ก็จีบก็
ยินดีค่ะ
จีบก็จีบสิ
แต่อย่าเล่นนะอย่าเล่นนะอายุเยอะแล้วไง
โอ้
อย่าเล่นนะ
เลย
คือถ้าสมมติคิดว่ามันไม่ใช่ไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเริ่มตั้งแต่ต้น
เริ่มได้แต่ว่าพอรู้ตัวปุ๊บต้องรีบถอยเลยนะ คือแบบพอไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยบอกเลยคืออย่าตามอย่าตื้ออย่าอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าเจอจดหมาย
มีคนมาส่งจดหมายที่หน้าบ้าน เป็นไงบ้างครับผม
หัวเตียงค่ะหัวเตียง
เดี๋ยวต้องหมายถึงว่าไปเจอจดหมายอยู่ที่หัวเตียง
อันนี้คืออยู่ด้วยกันแล้ว
ยังค่ะยังตอนนั้นเริ่มจะเป็นแฟนกันแล้ว
เริ่มเป็นแฟน
แล้วพี่เห็นแล้วยังไงคะพี่
ก่อนแต่งงานใช่ไหมฮะตอนนี้
ก่อนแต่งงาน
เจอจดหมาย
ก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นอดีตเพราะเราคุยกันแล้วว่าอะไรที่มันเป็นอดีตคืออดีตให้มันจบไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีมา
มีมาหน้าบ้านเงี้ยเจอตัวเป็นๆเลย
เป็นไงคะ
เรารู้ว่าเขาเป็นนักแสดงตอนนั้นรู้แล้วเหมือนกับเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนั้นประกาศแต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วออกไปไหมออกไปไหม
ออกไปหาไหมครับผม
ออกสิก็บอกว่าอ๋อพี่เมฆไม่อยู่มีธุระอะไรไหมคะเขาก็แบบอึ้งสตันไป5 วิอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาฝากเรื่องไหมคะ
ไม่เขาบอกว่าไม่เป็นไรค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับรีบออกไปเลย
ไม่ใช่เป็นเมียพี่แดงใบเล่ต้องอดทนคนเดียวนะครับเป็นเมียพี่เมฆวินัยไกรบุตรก็ต้องอดทนเหมือนกันสุดยอดไปเลยครับพี่เอ๋เรื่องราวแซ่บๆของคู่นี้ยังไม่หมดช่วงหน้าเรามาดูพี่เมฆแอบเซอร์ไพรส์คุณภรรยากัน
กลับบ้านเรารักรออยู่